สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรวิรศักดิ์ หาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม ในฐานะนายกสมาคมอบตแห่งประเทศไทยนะครับก็อยากจะเรียนนะครับวัตถุประสงค์ในการจัดงานสัมมนานะครับที่พัทยาหาดจอมเทียนโรงแรมแอมบาสเดอร์นะครับในวันที่ หก เจ็ด แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับโดยวัตถุประสงค์หลักนะก็คือว่าเราต้องการที่อยากจะให้พี่น้องท้องถิ่นนะครับได้มารวมพลังกันนะครับเพื่อที่จะ ได้ รับว่าสวัสดิการของท่านสมาชิกอบตทั่วประเทศสวัสดิการเกี่ยวกับเรื่อง ค่าตอบแทนอื่นๆนะครับซึ่งเขาไม่เคยได้รับมาเลยนะครับตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ และที่ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือว่าเขาเพิ่งได้ รับค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นนะครับ ในเดือนที่ผ่านมานี่เองครับแต่ว่าค่าสวัสดิการอื่นๆเขายังไม่ได้เลยนะครับดังนั้นก็เลยจะมาปรึกษาหารือกันว่าเราควรจะมีการดูแลช่วยเหลือในฐานะที่เป็นผู้นำของชุมชนเป็นตัวแทนของท้องถิ่นมันควรจะมีสวัสดิการต่างๆในการที่จะให้ แก่แก่ท่านสมาชิกท่านเลขาบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งครับส่วนอีกข้อหนึ่งครับเพื่อที่อยากจะให้ทาง ผู้ที่มาอบรมนี้นะครับได้รู้บทบาทของตัวเองในการพัฒนานะครับท้องถิ่นอย่างยั่งยืนนะครับภายใต้กรอบสังคมโลกนะครับใน วงเล็บนะครับ เอส ดี จี เอส นะครับซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยครับเพราะว่าถ้าท้องถิ่นนะครับได้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง กรอบอำนาจหน้าที่ต่างๆนะครับมันก็จะทำให้นะเขาได้รับรู้บทบาท ของตัวเองว่าจะพัฒนาท้องถิ่นของตัวเองอย่างไรโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่อง การพัฒนาในท้องถิ่นของตัวเองภายใต้บริบทของการที่รณรงค์เกี่ยวกับเรื่องการ ลด มลพิษ ด้านสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ข้อที่สองครับจากนั้นครับวัตถุประสงค์ข้อที่สามนั่นคือว่าการที่เราทุกคนนะครับได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องปัญหาต่างๆของแต่ละท้องถิ่นแต่ละภาคว่าเราจะมีการแก้ไขอย่างไรโดยที่เราได้มีการเชิญรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีหลายรัฐมนตรีที่มีเกี่ยวข้องกับท้องถิ่นได้มาร่วมงานอีกมากมายนะครับดังนั้นการที่อบรมสัมมนาครั้งนี้ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับท้องถิ่นและเป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติอย่างแน่นอนครับขอบพระคุณมากครับ